สวัสดีค่ะเมาส์ข่าวมาแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เกิดเหตุร้อนตั้งแต่ช่วงเช้าเลยนะคะ โรงอบไม้ที่ตำบลขุนคง อำเภอหางดงเกิดระเบิดค่ะ
ค่ะ เห็นบอกว่าแรงระเบิดนะคะทำให้ตัวอาคารทั้งหลังพังนะคะ แล้วก็อาคารข้างเคียงก็เสียหายไปด้วย ที่สำคัญก็คือมีคนงานได้รับบาดเจ็บหนึ่งคนชื่อนายอู้นะคะ ตอนนี้รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่
พอจะทราบสาเหตุหรือยังคะ
เบื้องต้นพิสูจน์หลักฐานจังหวัดเชียงใหม่เข้าไปตรวจสอบแล้วนะคะ บอกว่าน่าจะมีสาเหตุมาจากแก๊สรั่ว แล้วก็บังเอิญว่าคนงานเนี่ยค่ะได้เข้าไปจุดไฟเพื่อจะเริ่มดำเนินงาน แต่ปรากฏว่าคงมีแก๊สระเหยอยู่แถวนั้น ก็เลยทำให้เกิดประกายไฟแล้วก็ระเบิดขึ้นอย่างแรง เสียงดังไกลไปตั้ง ห้า กิโลเมตรนะคะ
ค่ะ ก็ต้องระวังนะคะ เรื่องแก๊สไฟฟืน อีกเรื่องเป็นคดีสะเทือนขวัญนะคะ เพราะเป็นคดีฆาตกรรมอำพราง เกิดขึ้นในจังหวัดเชียงใหม่เมื่อประมาณ สิบสอง ปีที่ผ่านมา แต่ตอนนี้ยังจับตัวคนร้ายไม่ได้ค่ะ
นั่นก็คือคดีที่นางสาวคริสตี้ซาร่าโจนะคะ อายุ ยี่สิบสาม ปี เธอมาเสียชีวิตที่เกสต์เฮาส์กลางเมืองเชียงใหม่ค่ะ ปรากฏว่าคดีดังกล่าวนะคะ เจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ พยายามติดตามสืบสวนสอบสวน หาตัวผู้กระทำผิดนะคะ แล้วก็ได้ผู้ต้องสงสัย แต่ปรากฏว่าเมื่อนำสู่ขึ้นชั้นอัยการนะคะ อัยการสั่งไม่ฟ้องเจ้าของเกสต์เฮาส์ดังกล่าว ซึ่งเป็นชาวต่างประเทศด้วยนะคะ เพราะว่าพยานหลักฐานไม่เพียงพอตรวจ ดี เอ็น เอ จากน้ำเชื้ออสุจิแล้วไม่ตรงกับที่พบในตัวผู้เสียหายค่ะ
ค่ะ หลังจากนั้นมานะคะ ก็มีความพยายามในการตรวจเทียบเคียง ดี เอ็น เอ กับบุคคลมากกว่า แปดหมื่น ฐานข้อมูลนะคะ ทั้งนักโทษ ทั้งบุคคลผู้เกี่ยวข้องทั้งหลายทั้งหมด แล้วก็แต่ก็ยังไม่พบนะคะ ว่า ว่า ว่าใครเป็นผู้ลงมือกระทำอะค่ะ
ค่ะล่าสุดนะคะ ดี เอส ไอ ประสานความร่วมมือกับตำรวจอังกฤษนะคะ เพื่อที่จะติดตามจับตัวผู้ต้องหาให้ได้ โดยมีการตั้งรางวัล หนึ่งหมื่น ปอนด์หรือ สี่แสนเก้าหมื่น บาทนะคะ วันนี้นะคะคุณซูซานโจซึ่งเป็นคุณแม่นะคะ เดินทางมาที่เชียงใหม่และแถลงข่าวนี้ด้วยตนเองค่ะ
ค่ะ ก็เป็นตำรวจทางอังกฤษนะคะ พามาแล้วก็ร่วมกันแถลงกับ ดี เอส ไอ ค่ะ ก็คงต้องติดตามความคืบหน้ากันต่อไปนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าใครมีเบาะแสที่จะแจ้งเนี่ยค่ะ เราสามารถแจ้งได้ที่เบอร์ไหนคะคุณป้าหน่อย
ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สี่ หก เก้า ห้า สี่ หก นะคะ เป็นเบอร์ของ ดี เอส ไอ ค่ะ เขาอยากได้ข้อมูลและเบาะแสเพิ่มเติม ซึ่งอาจจะเป็นจิ๊กซอว์ที่ต่อไปถึงตัวผู้ต้องหาได้ค่ะ
ก็ต้องแสดงความเสียใจกับคุณแม่แล้วก็เป็นกำลังใจให้นะคะ
ชิ้นหนึ่ง ส่วนหนึ่งก็เป็น ดี เอ็น เอ นะครับ ทุกอย่างเราได้กลับมาทั้งหมดแล้วนะครับ ซึ่งเรียนว่าหลักฐานที่เราได้เนี่ย ผมว่าจริงๆข้อมูลคงคงไม่ลับอะครับว่า ดี เอ็น เอ ที่ตรวจเนี่ยพบว่าเป็นของคนเอเชียใต้ ตอนนี้เราก็ได้ครบแล้วครับ ก็ ขอให้ คำมั่นกับทางการอังกฤษด้วยแล้วก็
เช้านี้สวนสัตว์เชียงใหม่มีการจัดกิจกรรมที่น่ารักน่ารักนะคะ ทราบว่าคุณแม่หน่อยไปร่วมชมการเดินแบบแมวเหมียวมาค่ะ
ค่ะเขาจัดเนื่องในวันแมวโลกนะคะ คุณจารุวรรณชิงชัยผู้ช่วยผู้อำนวยการสวนสัตว์เชียงใหม่มาเป็นประธานเปิดนะคะ มีแมวน้อยๆแต่งตัวน่ารักมาก และที่สำคัญก็คือมีคนเอาแมวเหมียวนะคะ หลายตัวใส่กรงมาเดินจูงมือกันมาค่ะ เพื่อมาทำหมันฟรี ฉีดวัคซีนฟรีนะคะ โดยรับความร่วมมือจากปศุสัตว์จังหวัดเชียงใหม่ แต่ที่ไฮไลท์น่ารักที่สุดก็คือการเดินแบบน้องเหมียวค่ะ โดยมีองครักษ์พิทักษ์แมวนะคะ แต่งตัวสวยด้วยนะคะ ทั้งคู่เลย เดินอุ้มกันวนไปวนมา สร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับนักท่องเที่ยวแล้วก็เยาวชนมาก
ไปชมกันค่ะ
สุดสงวนค่ะ
ชาติค่ะ อดีตนะคะเคยเป็นแมววัดนะคะเป็นแมวเปอร์เซียเพศเมียนะคะนะคะเป็นแมวเพศผู้ลายวัวขาวเทานะคะ ในอดีตนะคะเคยเป็นแมวจรจัดหาบ้านนะคะ แต่ตอนนี้นะคะได้
เราจะทำการมอบของที่ระลึกนะคะให้กับผู้สนับสนุนในการจัดงานครั้งนี้ค่ะ
ปิดท้ายเมาส์ข่าววันนี้เราจากลากันด้วยบรรยากาศการแสดงศิลปะวัฒนธรรมที่สวยงามที่เกิดขึ้นที่เชียงใหม่ค่ะ
ค่ะเป็นการซ้อมใหญ่นะคะไหว้สาปารมี องค์จักรีภูมิพล เฉลิมพระชนองค์ราชินี จัดโดยวิทยาลัยนาฏศิลป์เชียงใหม่ค่ะ ซึ่งมีทั้งหมดด้วยกัน สาม องค์นะคะ องค์แรกคือบันเทิงเริงระบำ ตามด้วยละครพื้นบ้าน หงผาคำแอ่นฟ้า และอันสุดท้ายค่ะเป็นไฮไลท์โขนรามเกียรติ์ชุดสีดาจอมขวัญทศกัณฐ์หลงผิดค่ะ
ชมการแสดงจริงได้วันไหนคะ
จะมีรอบปฐมทัศน์เพื่อมอบทุนการศึกษาให้กับเด็กๆนะคะ ในวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมนี้ เวลา สิบสามนาฬิกาเท่านั้น และก็การแสดงจริงยาวนาน ตั้งแต่วันที่ สิบหก สิงหาคม จนถึงวันที่ ห้า ธันวาคม หนึ่งร้อย บาททุกที่นั่งเท่านั้นนะคะ เพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติสองพระองค์ท่านค่ะ
พลาดไม่ได้นะคะ วันนี้เมาส์ข่าวต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ
ติดตามพวกเราได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะคะ ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท Hedlomnews ดอท คอม
แล้วคุณจะไม่พลาดข่าวด่วนเที่ยงตรงเป็นกลางที่เชียงใหม่ค่ะ
สวัสดีค่ะ